นี่ไง เดี๋ยวไม่เอาไม่เอากล้องไม่เอากล้อง อะไรกล้องกล้องความคิดเห็น เกือบแล้ว เกือบแล้ว เล่นเกมนี้ครับผมวันนี้ วันนี้เล่นเกมนี้นะครับ ทุกคนรู้ชื่อเกมนะผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกชื่อเกม เจอตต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 ตโตเตตูน เขาจะส่งข้อความส่งได้ เดี๋ยวค่อยเปิดกล่องเพราะต้องเล่นไปก่อน คือเผยเล่นผ่านไปแล้วครับ อ่ะแต่ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะรอบนี้ โอเค จบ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  ห้องเชื่อ จิ้ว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  เนี่ยเขาต้องทำแบบนี้นะ มันจะไม่โดนอะไรเลยนะ ให้โดนวะอันนี้ โดนด้วย ต้องปล่อยพลังให้ ก็ปกตินี่หว่าปล่อย ถ้าเอาเนี่ย เชิบ จะไปฟังไปฟังไปฟัง แล้วก็ยืนยิงอยู่ตรงเนี้ย What the เอาไงมันอยู่ตรงนั้น ทำไมเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ ขอโทษนะเพื่อนผมมันทักแชท อืมทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอ้าทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ ฮึบ ไอแครอทไอแครอทไอแครอท แครอทไรแครอทแครอทกากา ผมยังมีไลท์อยู่สี่นะ เหล่ามีเหล่ามีไลท์อยู่ดู เฮ้ย โอเค เหลือมากับเลือดสองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แครอทนี่มันไม่ มันไม่ มันไม่หยุดจริงเหรอ เปิดนะ ไม่ตอบเลยไม่ตอบ เกรด เกรด D บวก ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ มันคือ A บวก ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้น มันคือ A บวก <laughs> โอเค เที่ยวผมผ่านตรงนั้นแล้วนะ ขอเปลี่ยนเกมแป๊บ เกมที่ผมจะไลฟ์ประจำต้องเกมนี้ นี่แหละเกมที่ผมอยากจะมาไลฟ์และเป็นแบบที่ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะมีคนรู้จักเยอะนะ ถ้าดูจากช่องรีบอร์นหรือ เล่นเกมกับลูกของ คนรีบอร์นนะครับอาจจะเห็น ได้นะว่าเขาได้เล่นแบบนี้ไปแล้วนะ แถมผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่กากากนะฮะ กากแบบขั้นสุดอะ กากแบบมีเงินแค่พันบาทเอง โคตรน้อยสุดเลย ถามว่าผมจะเก็บเงินไว้ทำอะไรเหรอ <laughs> เบ็ดสองพัน นี่ใครที่ไม่อยากรอนะ รอตรงเนี้ยมันขึ้นสีเหลืองครับ แล้วก็กดไปได้เลย มันจะเป็นเข้าสู่การเข้าสู่เกมด้วยความไวนะ นี่ ข้ามเลยดิรออะไร คลิก ไม่เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย What yo เอ๊ะ เอ๊ะเฮ้มีเงินอยู่พันเจ็ด นั่นแหละครับเงินน้อยที่สุด โอ้ ได้เพิ่มหกร้อย แค่ครับคุณ ไปดูเบ็ดสองพันก่อนซื้อ ไปดูว่ามันจะตึงกว่าเบ็ดเริ่มต้นหรือเปล่า ถ้ามันตึงกับเบ็ดเริ่มต้น เอ้ย เบ็ดฝึกซ้อมก็ผมก็จะซื้อมา อืมพวกวุ้ย เอาเลยสองพันมา เดี๋ยวเอาไปตกเลย เบ็ดคาร์บอนนะ แค่นี้ความเร็วมันสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้มัน ลบสิบอะ ปกติผมจะไม่ใช้เหยื่อตกนะ เพราะมันตกได้ แต่นี่แค่อยากได้ปลาดีๆเลยใช้เจ้าเหยื่อ ตัวนี้ครับผม ปลานะตก ปกติก็ไม่ค่อยใช้หรอกปลาเนี่ย จะ ติดตา อ่ะคลิปนี้มีเสียงรบกวน มันก็อาจจะดังนิดหน่อยนะ ไหนมาดูดิว่าการควบคุม ศูนย์จุดห้า มันจะควบคุมยากขนาดไหน ไหนดูสิ เอ้า What the ไปหาปลาไปหาปลา ไอ้เวน ใครโทรมานี่ เฮ้ย ใครมันโทรมาวะ ใครมันโทรมาตอนนี้เนี่ย เอ้า หลุดเลย